พี่น้องเตยล่าเสร็จแล้วค่ะ วันนี้ที่บึงกาฬนะคะ เลิกตีสามหมานบอหมานบอคนบักหลาย
เหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิม ไม่ต้องตอบคำว่าเหมือนเดิมก็รู้แล้วค่ะ
เหมือนเดิมคนเยอะแต่เหมือนเดิม
เดิน เดินทางต่อหนองบัวลำพูสองร้อยห้าสิบโลนะคะคันนี้ก็จะหมานค่ะแจ๊ว่าหอบ
วันนี้เขาหมานนะวันเนี้ย
หอบเอาหอบเอาเขาเห็นหอบเอาหอบเอาเลย เต็มกำเลยเห็นไหม
มีวันนี้แหละ
มันก็ต้องมีวันหมานมันไม่หมานบ้างแหละ
ใช่แล้ว
คนเยอะมากเลย เอ้า
เยอะจริง ๆ แบบลานกว้างๆบ่เห็นหอดหม่องอยู่อันหม่องอันว่างแหมมีแต่คนแหมอากลากอยู่
เออ คนหลายคักหลายเนี่ยปาด
ให้ใส่น้ำเนี่ยเด้อ
ผู้ใด
เอาผู้ใดใส่แว่นตาคือโดเรมอน
อ้วนๆบ่ อันเด็กน้อยอันซุ่มอันตามห้อยหมอลำบ่
โอ๊ย หนูเล่แล้วหนูไปก่อนนะ
แต่เก่าเออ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 เอกอะไรวันเอ้าที่ไหนท่านลงมาปาดลูกข่อยบ่เฮ็ดหยังมันถ่ายรูปอยู่ติแฟนคลับถ่ายถ่ายรูปแล้วมันติหอยหอยหอยเอาพี่น้องอีหอยบ่เห็นเฮียนเจ้าดับเลยติยายมันสายเงาสายสั่นเอาอีหอยบ่เห็นพี่น้องข่อยบ่เห็นอีหอยหอยหอยเอ้ยหอยหอยหอยเห็นอีหอยบ่สัวเอาปื๊ดฝุ่นมันนั่ง
ให้คำตากล้าอีเป็ด
เห็นอีหอยบ่เอามึงด่าไผอีเป็ดอีเปิด
ด่าหมูไปนี่ละ
เอาปื๊ดกูว่ามันอยู่ใสอีหอยโอ้ยอีเบลโอ้ยวัชราพรสมสุขตัวนี่
ว้า
เห็นแต่ในในยูทูบ
บายบ
จ้า
ขอหอมแก้มแน่
าย
โอ้ยอย่าหอมถอกเขากินเหม็นหรอก
ไผ่กระเมน
เอออ่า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 
แม่ ยังสิเหรอหนูจะไปเต้นกับแม่
จ้า
แต่ว่าหนูเดินไม่เข้าจังหวะ
เอาเต้นบ่ถือจังหวะจังไหนเด้อเออคอยงามคอยงามกูก็นำหาอยู่ว่าคือนานลงมาแท้อีหอยคือนานมาแท้
บอน้ำไอ้อยู่
เออกูเอาอีหอยมันไปใส่มันเสียไปใส่กูว่าก็ตีกันตีสูเห็นแล้วเห็นแล้ว
อีลงไปแล้วแม่
เฒ่าเจ้าคือลงเวทีสุดท้ายหมู่ พระเฒ่าเจ้าคือลงเวทีสุดท้ายหมู่
เอาเพื่อนนั่นถ่ายรูปอยู่
บ่โอ้ย
แม่นครับ ปาดก็จะแม่นเปลี่ยนชุดไว้เนาะบ่เปลี่ยนชุดซื่อๆได้หน้ากะล่างจะว่าแล้ว
พระเอก เอาก็สิเฮ็ดอิหยัง
บางหันคือเตยล่าน้ำหมูอยู่ซะเด้
เอากระเตยแล้วแล้วข้าวเดียวเขาก็พุบพุบพุบเลย
ปาดแบบไว
เอาเขาจะไปซักซ่าอิหยังอยู่หั่น
ผมบ่เคยเซ็ตหน้าไว้ปานนี้เที่ย
ติ
แม่น
แม่นแล้วเจ้าสำอางเจ้าคอยลูบรวย
ใส่น้ำยายังมาออกดีแท้
รวย เอาหน้ามือนี้บ่ได้แต่งอันนั้นมันบ่ได้แต่งสวยแม่นบ่ล่ะ
อ๋อบ่บ่ได้
มันแต่งตาแหล่มันก็เลยเสร็จไว
เอาก็แต่งสวยมาคือกัน
คันแต่งสวยมันก็ใส่รองพื้นอันนี้มันใส่อะเมคไม่เยอะจังซี่นะ
อ๋อ
ไปแล้วพี่น้องไปแล้วโอเคครับก้าวไปเก็บของเขาดับไฟหนีหมดแล้วบ๊ายบายพี่น้องเราก็จะเดินทางต่อนะคะแล้วตีสามมื้อนี้เราก็สิเดินทางต่อไปที่จังหวัดอ่าหนองบัวลำพูนะคะมื้อนี้อำเภอเมืองอำเภอเมืองเลยเด้หรือจะได้อำเภอเมืองหนองบัวลำพูอ่าก็ประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลนะคะแต่ว่าทางมันใช้เวลาอยู่สี่ชั่วโมงเลยแจ๊กกี้ก็จะไปขับรถขับลาแล้วบ๊ายบาย